มันยังมีหนึ่งเรื่องนะคะ เราต้องเล่าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้นี่เราเพิ่งจะขึ้นได้นะคะ ก็คือพี่ชายห่างๆนะคะ เขาบอกว่าเขาไปเช่าห้องเช่า อันนี้เป็นเรื่องห้องเช่าหลอน มันไปบวกกับคดีฆาตกรรมสุดอำมหิตด้วยนะคะ อันนี้เราไม่บอกสถานที่ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นแบบว่ากระทบกระเทือนแบบเป็นคดีฆาตกรรมด้วย คือมันแบบว่าเขาไปเช่าห้องเช่าใช่ไหมเป็นห้องเช่าแบบถูกๆอ่ะเดือนละพันห้าอะไรอย่างเงี้ยน้ำไฟต่างหากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะมีชนชั้นทุกชนชั้นใช่ไหมจะมีทั้งคนเอ่อที่มึนเมาคนเสพคนอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีคนหลายประเภทอยู่ใช่ไหมมันไม่ใช่ห้องเช่าแพงๆที่จะได้มีแบบว่า แต่พวกผู้ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ไปเช่าอย่างนั้นอยู่เพราะเขาประหยัดเงินใช่ไหมเขาก็ เขาบอกเขาเข้าไปอ่ะ มันก็แปลกๆเพราะว่าไอ้เพื่อนเพื่อนบ้านอ่ะที่เช่าอยู่ด้วยกันอ่ะเขาก็จะมาถามว่า อ่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยโอเคไหมอยู่สบายไหมนอนหลับไหมถามทุกวันเลยถามทุกวันเลยแล้วไอ้พี่ชายห่างๆเราอ่ะมันก็เลยบอกว่า เออถามทุกวันเลยเขาถามกูทำไมนักหนาวะว่ากูนอนเป็นไงเจออะไรไหมอย่างเงี้ยนอนได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยบอกมันก็ทำแม่งทำแม่งแล้วถามอย่างเงี้ยถามถามทุกวันเลยเจอหน้ามาเป็นไงล่ะหลับสบายไหมอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ชักเอะบอกชักเอะใจแล้วทำไมถามทุกวันเลยว่าอยู่ได้ไหมเป็นไงสบายไหมมันก็เลยแบบทำให้มันยิ่งแบบสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถามแบบนี้มันก็เลยหาไงมันก็เลยไปหาดูเอากระไดมาปีนหาตามฝ้าหาตามห้องน้ำอะไรก็หาดูว่ามันมีอะไรไหมวะที่มันมันซุกอยู่ในนี้เพราะว่ามีแต่คนถามมันก็เลยค้นไงทำให้มันค้นไงว่าในห้องเช่าเนี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยทำไมถามบ่อยทำไมเพื่อนที่เช่าอยู่ด้วยกันถึงชอบถามอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอืมหาหาไม่เจอก็หาไม่เจอที่แรกก็ยังหาไม่เจอแล้วมันก็นอนไปเงี้ยแล้วมันก็แบบหางตามันบอกเงี้ย มันตื่นมาหางตามันเห็นว่ามีแม่กับเด็กอะมายืนอยู่ปลายเท้า เรื่องนี้มันเรื่องจริงอะมันน่ากลัวตอนที่วางทีแรกกลัวแบบ คือมันคดีมันยังสดๆอยู่เลยใช่ไหมมันก็แบบเฮ้ยจริงว่ะแล้วถามว่าจริงวะเนี่ยมึงอย่าอำนะเว้ยมันบอกเรื่องจริงเลยแหละมันบอกมันบอกว่ามันเห็นปลายตาว่ามีผู้หญิงและเด็กอะมายืนอยู่ปลายเท้ามันก็แบบ จะแปลกๆละ แล้วเวลามันทำอะไรหรือมันจะเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรมันจะเห็นเหมือนมีแม่กับเด็กอะ ยืนอยู่ในห้องน้ำมั่งอะไรมั่งเงี้ยคือมาให้มันเห็นอะแบบอย่างเงี้ยแวบไปแวบมาบอกแวบไปหลายมาแวบมาหลายทีละมันบอก <laughs> ข้องใจว่ะไอ้เองถามไม่หยุดไอ้เพื่อนห้องเช่าอ่ะอยู่ที่เช่าอยู่ด้วยกันมันก็ถามไม่หยุดไอ้คนที่เขาเช่าก่อนเขารู้ว่าห้องนี้มีอะไรใช่ไหมเขาก็ถามไม่หยุดเจออะไรยังอ่ะเจออะไรยังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทีเนี้ยกูต้องหาให้เจอแล้วกูต้องหาให้เจอแล้วว่ามันมีอะไรว่าห้องเช่าห้องเนี้ยกูต้องรู้ให้ได้นะมันมันข้องใจแล้วแล้วรีบแบบมาเห็นแบบแม่กับเด็กมาแบบปรากฏตัวให้เห็นอยู่เรื่อยๆมันมันมีอะไรวะมันเริ่มนอนไม่ได้แล้วเริ่มอยู่ห้องคนเดียวเริ่มกลัวแล้วมันก็เลยหาแบบ มันก็เลยตัดสินใจไปยืมกระไดเข้ามาเลยปีนขึ้นไปบนฝ้าเลยนะปีนฝ้าแล้วนะปีนฝ้าเข้าไปเลยแล้วก็ไปเปิดฝ้าห้องน้ำเปิดเลยว่ามันมีอะไรเพราะว่าเห็นว่ามันแง้มๆอยู่ด้วยมันบอกเงี้ยเห็นแง้มๆอยู่ฝ้ามันไม่สนิทมันก็เลยหาบอกต้องเป็นจุดนี้แน่เลยมันก็เลยเปิดขึ้นไปพัว เป็นผ้า เป็นชุดอะเป็นเสื้อกับกางเกงอะ ที่มีแบบ คราบสีแดงอะ แบบ เต็มเลยเต็มเสื้อคือแบบเสื้อทั้งเสื้อทั้งกางเกงมีคราบสีแดงแบบเลอะเต็มเลยแล้วมันบอก มันตกใจฮะเฮ้ย มันคืออะไรเนี่ยใครเอาผ้าเลอะไอ้คราบสีแดงอย่างเงี้ยไอ้น้ำสีแดงเนี่ยเอามาซุกไว้บนฝ้าห้องน้ำใช่ไหมมันก็ มันก็แบบอันนี้เราก็จำไม่ได้นะว่าฝ้าตรงไหนนะแต่เราว่าน่าจะเป็นฝ้าห้องน้ำนั่นแหละเพราะมันนานแล้วตอนเนี้ยตอนนี้คือนานแล้วแต่ตอนที่เขาเล่าให้เราฟังอ่ะมันจะเป็นคดีสดๆอยู่เลยที่ว่ายังตามจับคนร้ายไม่ได้เลยแล้วมันก็บอก ลูกมันก็ไปแจ้งเลยแจ้งเจ้าของห้องเช่าอ่ะมันเจอชุดที่เลอะคราบน้ำสีแดงน่ะแล้วมันก็แบบ โอ้โหผมอยู่ไม่รอดแล้วผมไม่กล้าอยู่แล้วไม่รู้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ย้ายออกทันทีเลยย้ายออกทันทีเลยบอกอยู่ยังไม่ถึงสามวัน <laughs> มันเจอมันปีนขึ้นไปเจอใช่ไหมมันเจอทุกวันแหละมันบอกว่าผู้หญิงกับเด็กอ่ะมาหามันทุกวันเลยแบบ มาปรากฏตัวให้มันเห็นทุกวันเลยอ่ะ ก็ ก็เสื้อที่เลอะเสื้อชุดชุดของฆาตกรอ่ะมันเลอะเลอะน้ำน้ำแดงของเขาอ่ะเขาก็มาทุกวันน่ะสิก็มาให้ช่วยใช่ไหมแล้วมันก็ มันบอกไม่อยู่แล้วก็ขนลุก <laughs> มันบอกกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกูออกเลยกูออกเลยกูยอมเสียมัดจำไปเลยออกเลยแบบไปหาที่อยู่ตรงอื่นใช่ไหมแล้วมันก็ รออ่ะแล้วเจ้าของห้องอ่ะเขาก็โทรไปแจ้งตำรวจว่าเนี่ยเขาเนี่ยเขาเจอชุดน่าจะเป็นชุดไอ้คนนี้แน่เลยที่มันไปทำร้ายเด็กกับแม่อ่ะคือไอ้คนเนี้ยมันติดยาใช่ไหมแล้วมันก็อยากได้เงินแล้วมันก็เลยเข้าไปเข้าไป ร้านนี้จะเป็นร้านเสริมสวยอ่ะมันเข้าไปอ่ะแล้วมันก็เป็นแบบร้านแบบห้องกระจกอ่ะแล้วมันเข้าไปปุ๊บมันก็ไปสับเลยอ่ะสับแม่สับเด็กอ่ะ น้ำสีแดงกระจายเกลื่อนห้องเลยเขาบอกตอนนั้นอะตำรวจเขาแบบ หืมมันออกข่าวด้วยแหละ แล้วก็ เขาก็บอกมันแบบอเนจอนาถมากคือแบบว่า สับแบบโอ้อย่าเล่าเลยมันน่ากลัวใช่ไหมมันไม่อยากพูดถึงคือแบบนานแล้วเขาไปดีแล้วเขาไปเกิดแล้วสาธุเขาไปเกิดแล้วใช่ไหมแล้วมันก็เลย แต่เขาก็ทำความสะอาดนะเขาทำความสะอาดเสร็จอะไรเสร็จเขาเช็ดคราบสีแดงเสร็จแล้วเขาก็เปิดให้เช่าใหม่ก็เห็นมีคนมาเช่าเขาก็ขายของเขาก็อยู่ได้นะเขาก็ไม่เจอนะแต่ไอ้ พี่ชายห่างๆเราอะมันเจออะมันเจอแม่และเด็กอะมายืนอะมันยืนให้มันเห็นทุกวันเลยมันเลยบอกว่า มันมันแปลกไงมันก็เลยหาไง แล้วน่าจะ จับได้พอตอนหลังก็จับได้เพราะว่าเจ้าของห้องเช่าเขามีใบไงเขามีใบผู้เช่าอ่ะชื่อนามสกุลนี้อยู่ที่ไหนอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาเจ้าของห้องเช่าทุกที่เขาจะขอใบบัตรประชาชนน่ะที่ถ่ายเอกสารน่ะเขาก็คงจะประสานงานกับตำรวจแล้วเขาก็จับได้ใช่ไหมนั่นแหละ เขาก็จับได้สรุปก็จับได้แล้วเขาก็รู้ด้วยว่ามันติดยาแล้วมันก็อยากได้ตังค์ไงมันก็เลยแบบไปทำร้ายแม่กับเด็กอ่ะเขาอยู่กันสองคนน่ะมันคือบังเอิญว่าตอนนั้นอ่ะคือเขาอยู่สองคนและญาติพี่น้องหรือแฟนเขาไม่ได้อยู่ไงมันก็เลยพอดีมันประจวบเหมาะไงคือแบบ มันมันโหดอ่ะมันยังโหดอ่ะคือคดีนี้มันยังโหดอ่ะแบบว่า หืมเราก็ยังรู้เลยเรารู้ข่าวไงเพราะเราก็เป็นคนตรงนั้นใช่ไหมเราก็รู้อะเราก็รู้มาเราก็ยัง แบบผ่านกันเราก็ยังมองอยู่เลยว่ามีคนมาเช่าไหมเขาจะเจออะไรแบบที่พี่ชายเราเล่าให้ฟังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ตามข่าวแล้วว่าเป็นยังไงเพราะว่าเห็นมีคนมาเช่าแล้วเขาก็อยู่ได้อะเนาะเขาก็อยู่ได้เขาก็ขายของเขาก็เช่าขายของอยู่ได้ ตอนนั้นแม่เราบอกเฮ้ยไปเช่ากันไหมหู หู ช่างกล้าพูดใครจะกล้าอยู่ ยิ่งตาขาวขนาดนี้ไม่อยู่แล้วจ้า โอเคจบ